ก่อนนี่เนาะมีคนเอาวัวป่วยเข้ามาในตลาด เป็นปากเขาเปื่อยคนคุ้นเคยกันนี่แหละที่เอาเขามาเนาะก็มาหลอกขายให้เขาเนาะ ตอนนี้งัวเขาในในคอกนี่ก็ป่วยไปหลายแล้วเนาะก็ถึงพ่อค้า ผู้ขายเนาะก็ให้ระมัดระวังเนาะ อย่าเอางัวป่วยปากเขาเปื่อยนั้นไปเร็วเนาะ
ได้เวลา ได้เวลากลับมาเลย
ก็เอ้ยจะแม่นเนาะโอ้ย
ตัวละสองพันห้า
พี่น้องเจ้ประกาศนะครับ
มันสูงมันสูง
ตัวหนึ่งสามพันตัวหนึ่งสองพันห้า
ของ
เอาสิครับไปผมจะซื้อได้สามพันไป
ของลูกสอง
เขาบ่ให้เอางัวปากเท้าเปื่อยนะครับเด้องัวเป็นโรคนะครับ เข่าเด้อโรคต่างๆนะครับนะ มีคนลักลอบเข้ามานะครับนะ
เอาสิมีเจ้ามีใจบ่
เจ้แล้วประกาศพี่น้องเด้อ โอ
โอ้ยบ่บ่ได้ว่าจะเทื่ออีนี้ข่อยกล้ารับเลยผมบ่เคยว่า
้ เจ้แล้วประกาศให้ทุกนัดเลยพี่น้อง
ก็อย่าเอาเข่าตลาดด้วยค่ะปากเขาเปื่อยกับผีสกีโรควันต่างๆเนาะ
เนี่ย ห้ามเอาเข้าตลาดเด็ดขาดนะครับ
ก็ขอให้ระมัดระวังเนาะค่ะ
อืม
ก็หูตัวคนขายอยู่เด้อ หูตัวว่าเป็นไผที่เอางวดป่วยเข้ามาเนาะเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว ก็ระมัดระวังเด้อค่ะไผเขาสิหูตัวเลยเนาะ คันเว้าเรื่องนี้ขึ้นมาก็คงสิหูตัวเจ้าของ
อืม
คันหูตัวเจ้าของแล้วก็โปรดปฏิบัตินะคะอย่าให้ระบุสื่ออย่าให้ไปสืบตัว เพราะว่า
อ๋อแบบนี้พอดีนะครับ เสียหายคนส่วนร่วมนะครับเสียหายนะครับนะ
เมื่อสอน ก็อยากดีกว่านี้
คนส่วนร่วมเสียหายนะครับ แบบนี้บ่ดีนะครับ
ก็ให้ มู
งัว
ที่เอามาขายหูโตเลยเด้อ
งัวเป็นโรคนะครับนะอยาวเข้ามาเด็ดขาดนะครับนะบ่เอานะครับเด้อ
มันสิเสียของ
ที่ผมลงเนี่ยคือผมบ่อยากให้เอาเข้ามานะครับแต่
ท่านหูโตไปรับผิดชอบสิ่งที่ท่านทำเอาไว้
ตลาด
มันจังบ่เสียของเจ้าของนะคะ
เป็นอย่างมากปิดมาเนี่ยมันก็คนอื่นเขาบ่ได้ขายนี่พี่น้องนะ
ข่าวนี้ก็จะแพร่กระจายไปทั่วตลาด
เมื่อกี้ผมมาถ่ายกะ โอ้ได้ขายกันสิบเท่าไหร่สิบหกโตสิบเจ็ดโตอยู่นะครับ
ให้หูตัวเนาะเถียงเป็นชาย
เป็นงัวไทยนะครับ
จากชายตลาด
นะอ่า อย่านำเข้ามาเด้ออย่านำเข้ามาพี่น้องเอา เจ้าของตลาดนะครับก็ย้ำทุกนัดนะครับ ทุกวันเสาร์พี่น้องตลาดแยกการช่างนะครับ แต่ก็ยังมีคน นำเข้ามานะครับ ทางเจทางตลาดนะครับก็หู้โตเลยนะครับหู้โตก็ได้เตือนไปนะครับนะ อาจจะด้วยความตั้งใจหรือบ่ตั้งใจของนายฮ้อยที่นำเข้ามานะครับ นะทางเจก็ได้เตือนไปก่อนครั้งแรกนะครับนะ แต่มีครั้งที่สองก็บ่แน่ใจนะครับนะอาจจะบ่ได้ เข้ามาขายอีกนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่มาตรการของทางตลาดเพิ่นนะครับนะ เพิ่นก็ต้องเซฟตลาดเพิ่นพี่น้องนะครับ ที่ทางตลาดนะครับนะจุดประสงค์พี่น้องเจเคยบอกนะครับว่าจุดประสงค์ที่ ทำตลาดนี้ขึ้นมาก็เพื่อให้เกษตรกรนะครับ ได้ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับนะผู้อยากเลี้ยงงัวก็ต้องมาหางัวอยู่ตลาดนี่ครับ นะผู้อยากขายก็ต้องเอามาขายอยู่ตลาดนะครับเพื่อเป็นจุดศูนย์รวมนะครับนะอ่า ใส่คำว่าจุดศูนย์รวมนะครับเพื่อที่ได้ซื้อขายกันนะครับนะจุดประสงค์นะครับที่บอก เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ที่กัน ได้บอกว่าห้ามนำงัวที่เป็นโรคนะครับต่างๆเข้ามานะ อาทิตย์ถัดมา ก็มีนำเข้ามานะครับนะ บ่แน่ใจกันพี่น้องว่าตั้งใจหรือบ่ตั้งใจนะครับนะตัวนี้ก็ได้เตือนกันไปนะครับครั้งแรกนะครับครั้งที่สองนะครับต้องรู้มาตรการอีกที่หนึ่งนะครับ ผมกะแนะนำ ของสื่อนะครับกะบ่อยากให้พี่น้องเอาเข้ามานะครับนะ ว่าที่เป็นโรคเป็นภัยนะครับเพราะว่า คนส่วนมากคนส่วนรวมนี่เสียหายนะครับนะถ้าเกิดตลาด ถูกปิดขึ้นมานะครับเออพูดกันตรงๆเลยนะครับนะ ถูกปิดขึ้นมานะครับนะมันก็สิ ช่องทางทำมาหากินก็สิลดน้อยถอยลงได้พี่น้องนะ ต่อไปก็แม่น ตลาดปิดก็สิได้ค้าขายออนไลน์กัน นะครับ ค้าขายออนไลน์เพื่อเพื่อทันนักก็เคลื่อนย้ายงัวบ่ได้อีกนักไปอีกครับคือ ปีหกไหนหก ห้าหกหกบ่ถ้าจำบ่ผิดนะครับหกห้าหกหกนะครับประมาณนั้น นะ ช่วงงัวเป็นโรคนะครับนะถ้าเคลื่อนย้ายก็บ่ได้พี่น้องนะค้าขายก็บ่ได้ อ่าติดขัดไปหมดนะครับนะก็บ่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกพี่น้องนะ ยิ่งนายฮ้อย รุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่รุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่นำนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่นำหกสิบ อายุเจ็ดสิบขึ้นจังซี่นะครับ ค้าขายออนไลน์ก็บ่เก่งอีกนะครับนะ เรื่อง โพสต์เรื่องหยังในโทรศัพท์ก็บ่เก่งจังซี่นะครับช่องทางออนไลน์บ่ค่อยเก่งนะครับ ก็สิ บ่มีรายได้ในจุดนี้ไปเด้อพี่น้องนะส่วนนายฮ้อยรุ่นใหม่ๆนะครับยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอ่ามันจะเป็นอยู่นะครับ เข้าไปในเพจงัวงามศรีสะเกษงัวงามอุบลราชธานีนะครับ อ่าถ้าเขา เขาเอิ้นว่าประธานบ่ประธานเพจบ่หรือแล้วก็รองประธานเพจบ่ ถ้าเปิดเขาก็เบิ่งข้อมูลนะครับเบิ่งประวัตินะครับนะถ้ามีบ่มีประวัติเสียนะครับเขาก็ให้เขามาค้าขายในเพจเขา นะเท่าที่ผมคุยกับ น้องขายงัวด้วยกันที่เป็นรองประธานเพจอยู่นะครับ นะเพจเพจหนึ่งก็แล้วกันผมบ่รู้ว่าเพจหยังพี่น้องเพราะผมบ่ได้เฮ็ดนะครับนะผมก็เฮ็ดแค่ YouTube ของผมเลยครับช่องของผมนี่นะครับนะ เฮ็ดไป เรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมยังมองว่า มีประโยชน์นะครับนะ พอพอมีคนติดตามนะครับเวลา เอาไปถ่ายในตลาดก็ฝากเบอร์ฝากหยังไว้พี่น้องนายฮ้อยก็ได้ขายงัวนำหลายคน นะครับเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟัง อ่านะครับนะ คลิปกันยังมีประโยชน์นะครับผมก็ทำต่อไปนะครับจนกว่า YouTube เพิ่นสิบ่มีแล้วนะครับนะเพราะว่าผมก็ยังมีพอมีรายได้นะครับใน YouTube แล้วก็ยังคลิปก็ยังมีประโยชน์นะครับนะซอยพี่ซอยน้องในห้อยขายในตลาดแม้กระทั่งในในคอกครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้ามีคนให้ถ่ายกันถ้าเป็นไปได้ก็อยากถ่ายแต่ซุมื้อผมก็มีอาชีพหลายอย่างนะครับตัวนี้ก็กรีดยางแล้วนะครับนะช่วงผมอัดคลิปกันจักโมงแปดโมงกว่ากับเก้าโมงนะครับผมกรีดยางแล้วผมก็ถึงเที่ยงบ่ายๆบ้านบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยผมก็หยอดน้ำกรดเลยนะครับนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายได้นะครับหยอดน้ำกรดเก็บขี้ยางกรีดยางนะครับนะนะครับหลายๆผู้หลายๆท่านอาจจะจะจะกรีดยางให้กันนะครับเออบางคืนฝนตกก็เป็นอุปสรรคแน่พี่น้องนิดหน่อยนะครับแต่ก็หยุดเร็วนะครับนะทำให้กรีดได้นะครับนะก็เฮ็ดคลิปแน่แล้วก็ผสมเทียมผมก็ผสมเลยพี่น้องผสมเทียมหมู่นี่ตรวจท้องหมู่นี่นะครับทั้งน้ำเชื้อน้ำเชื้อผมมีหมดนะครับนะนะหลายอาชีพนะครับผมรายได้หม่องละนิดละหน่อยนะครับนะเฮ็ดหลายอย่างนะครับนะแต่ YouTube นี่บ่ทิ้งนะครับเพราะว่าเป็นช่องที่ผมสร้างมากับมือนะครับนะผมสร้างมากับมือพี่น้องผมทิ้งเลยยกเว้น YouTube เขาสิบ่ให้โหลดลงพุ่นล่ะนะครับนะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ